สวัสดีครับ เรามาต่อกันนะครับ จากคลิปที่แล้วที่ได้อาชีพ Fencer มาแล้วครับ ตอนนี้เรามี Fencer Doctor และ Commoner นะครับ ตอนนี้อาชีพหลักเป็น Commoner อยู่นะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยน ทีนี้เราลองเปลี่ยนเป็น Fencer ดูครับ เลือดจะเยอะขึ้นนิดหน่อยนะครับเวรลืมยืม skill อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ถามว่ามีไว้ทำอะไรครับ ตัวนี้แหละเป็นการยืม skill นะครับ เป็นตัว mix skill ก็คือเราก็ไปเอา skill มาครับ เอามานี่ครับ ขอยืมใช้ครับ นี้ต่อไปนะครับ เป็นการเปลี่ยน Saber ครับ Saber ก็เปลี่ยนข้างๆกันละครับ ข้างๆ Fencer เมื่อกี้เลย Fencer อยู่ฝั่งนู้นครับ นี่ครับ อันนี้ Saber ครับ คุยกับมันครับ เหมือนเดิมครับ เข้าไปฆ่ามันนะครับ ฆ่ามันให้ตาย แล้วเราก็จะได้อาชีพมันมาครับ ก็แค่ฆ่ามันครับ โหโหดอยู่ skill ทีเลือดลงไปครึ่งหลอด เนี่ยครับ ข้อดีของการมี heal นะครับ โอเคครับ จบ quest Saber ไปอีกหนึ่งครับ เราก็จะได้อาชีพมันมาครับ ตอนนี้เท่ากับว่าเราเปลี่ยนไปทั้งหมด 3 อาชีพแล้วนะครับ หมอ Fencer แล้วก็ Saber นะครับ 3 อาชีพนี้ง่ายครับ Saber ข้อดีก็คือเป็นอาชีพโจมตี damage ค่อนข้างสูงนะครับ และมี skill ที่เป็น skill support อาชีพอื่นค่อนข้างดีเหมือนกันครับ สำหรับคนที่ชอบเล่นสายบู๊บู๊ถึกๆบึนๆ แนะนำ Saber เลยครับ เนี่ยครับ มันก็จะขึ้นมาเหมือนเดิมหลังจากเราเปลี่ยนอาชีพเสร็จครับ ว่าเราจะอยู่ที่เดิมหรือว่าเราจะกลับไปที่โรงฝึกนะครับสำหรับ map ไกลๆที่เราออกไปนอกเมืองนะครับ ถ้าเราต้องการจะกลับเราก็กดกลับมาเลยครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องการเราก็กดยกเลิกครับ ทีนี้ผมจะกดให้ดูนะครับว่ามันกลับมาโรงฝึกเป็นยังไง เนี่ยครับ มันก็กลับมายืนที่เดิมครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้อาชีพมาอีกหนึ่ง เข้าไปดูครับ เราก็จะมีนี่ครับ เป็น BladeMaster นะครับ ก็คือ Saber ของเซิร์ฟไทยนั่นเองครับ ทีนี้เราก็ได้มาแล้วครับ ชีพด็อกเตอร์นะครับ ยืม skill ครับ เนี่ยครับ ไม่มีอะไรมากครับ โอเคครับ เสร็จไปอีกหนึ่งครับ